อ่ะ เตรียมตัว two step ค่ะสี่ทิศนะ two step สี่ทิศ อ่ะเด้อ เร็ว เร็ว มันอยากง่วง เอาให้หายง่วงไปเลย อ่ะสองแขน แอนหายยังแอนหายยังหายแล้วนะโอเคสามค่ะ ห้า หก เจ็ดเอาหัวไหล่มา เร็วเป็น หนึ่ง สองค่ะเป็น สามทนนิดเดียวนะคะเดี๋ยวก็หายเองนะ ความง่วงนะคะ อ่ะ สองแขน สองเร็วสาม สี่ ห้า หกเก้าเสร็จแล้วเข้ามาระดับเอว พับพยายามพับหลังตรง สาม สี่ต่อน้องไว้จะไม่ง่วงนะคะ เหนื่อยแป๊บเดียวพักก็หายค่ะ หก เตะขึ้นบน เอ็นตัว ทิ้งน้ำหนักไปด้านข้าง อายกขึ้น สี่ทิศ มา มา ค่ะ เอ็นตัวไว้นะเอ็นไว้นะคะ เยี่ยมมาก เตรียมกางแขนแล้วโดดต่อไปขยับขึ้น อ่ะ ยืดตัว สาม สี่ ห้าดังๆหก เจ็ดวิ่งค่ะ ด้านข้าง สองด้านข้างตรงสาม สี่ ห้า หก